จะมีแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ในนี้ นี่ ก็เป็นบ่อบำบัดน้ำนะครับ จะมีแผ่นโซลาร์เซลล์ นี่กังหันน้ำนะครับจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ปั่นนะครับ ก็จะเป็นทางตันครับตรงนี้ มา ถึงแค่นี้ครับ เราจะเข้าไปในวัดไม่ได้ครับ ห้ามรถจักรยานเข้าครับ แต่คนคงเข้าได้ครับ กลับกันดีกว่าครับ ตรงนี้ก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะครับ มาเจอทางตันกันครับผม ไปกันดีกว่า โอเคครับเราก็ตามหลังเข้าไปครับ นี่ครับมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆนะครับได้ดู หรือว่าเป็นความรู้นิดๆหน่อยๆครับไม่มากก็น้อยครับ ให้เพื่อนๆมาเที่ยวพาครอบครัวนะครับมาพักผ่อน ที่นี่เหมาะครับมาเป็นครอบครัวแล้วก็หาอะไรมาทำกินกัน หรือว่าซื้ออะไรมากินกันอย่างนี้แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดครับ ทาง ทางสวนสาธารณะครับเขาไม่ให้เอาเข้ามาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราตามพวกน้องๆไปกันดีกว่าครับ ไปอีกทางนึงครับนี่ อ้าว อันนี้จะไปทางไหนครับอ๋อนี่ขึ้นวัดครับ บ่อไม้ใบไม้นะครับ นี่ตามน้องๆไปครับตามน้องๆไป อยากรู้ว่าน้องๆเขาไปไหนครับ ส่วนมากก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับมาเยอะมากันเยอะ ก็ดีครับมาปั่นออกกำลังกายกันมันก็ สนุกไปอีกแบบครับของ เด็กๆตามภาษาเด็กๆนะครับ วันนี้ ปวดขาแน่ครับวันนี้